สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่กดให้หมดแล้วขอบคุณมากครับผม มาวันนี้ครับจะมาแนะนำช่องทางในการหา Star Pass Star Point นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ไอเหรียญม่วงๆที่ทุกคนต้องการให้เดิน pass ไปถึงเอริกคันโตนาให้ไวที่สุด แต่ย้ำก่อนว่าสายฟรีหรือว่าคนที่ไม่ได้เติมยัดเนี่ยก็ต้องทำใจในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ผมแค่มาบอกช่องทางแล้วกันเผื่อใครแบบไม่รู้จะเล่นอะไรดี เพื่อจะหา Star Point นะครับ โอเค มาผมจะเริ่มจากที่แรกก็คือกิจกรรม TY นะครับ ไม่ว่าจะอยู่กิจกรรมไหนๆเนี่ย ถ้าเป็นกิจกรรมหลักของแต่ละกิจกรรมที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปพี่นะ อาจจะแบบมาจากอนาคตประมาณอีกปีนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มาดูย้อนหลังนะ อ่ะนี่เลยทุกกิจกรรมทำได้หมด อ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างอันนี้นะ ตอนนี้ที่พี่เล่น TY 23 ปี 23 นะครับ ก็คือเล่นพวกที่เป็นแมตช์อ่ะ พวกแมตช์ทั้งเล่นกับบอทเล่นกับคนก็ว่าไปอ่ะ มันก็จะได้ Star Pass ครับ น่าจะได้ประมาณตาละ 4 2ถึง4นะครับ ก็ไม่มากไม่มายแต่ก็ได้นะครับผมถ้าใครแบบขยันเล่นมีเวลาเล่นเนาะนี่เล่นให้หมดเลยนะครับ พวกฝึกอันนี้ก็น่าจะได้ 2 มั้ง แล้วก็พอเป็นแมตช์เนี่ยน่าจะได้ทีละ 4 ผมก็ไม่แน่ใจตัวเลขเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่แต่ได้แน่นอน อ่ะนี่ก็คือทำให้หมด อันนี้ก็มี 2 ขั้นเสร็จสิ้น 2 ขั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ดูกิจกรรมแต่ละปีละกันที่เราอยู่ตอนนั้นด้วยนะครับ คือกดให้หมดอ่ะที่มันเล่นได้ทั้งเป็นแมตช์ train นะครับที่เป็นรูปกลวยที่เป็นรูปฟุตบอลเล่นให้หมด อ่ะแล้วก็มาดูทั้งหมดเลยได้เลยนะครับ ก็คือมาที่ events ถ่ายทอดสด อันนี้คือมันรวมทุกอย่างที่สามารถทำได้อ่ะสมมติว่าตอนนี้ที่ผมอัดคลิปมี quest เปเล่หรือว่าเปเล่แจกฟรี108นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็สามารถเล่นได้หมดเลย นี่ผมยังไม่ได้เล่นใช่ไหมก็จะได้ Star Point ด้วย ก็คือเหรียญม่วงนะ เผื่อใครยังงงอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจบไปทำไป TY เราก็บอกไปแล้ว แล้วก็ TOTW ครับ ก็คือเล่นให้หมดอ่ะนะ เล่นให้หมด มีกดอะไรแต่โฆษณารู้สึกจะไม่ได้นะ กดโฆษณา อ่ะ อันนี้ก็ต้องทำได้หมด สมมติว่าได้ 2 2 2 แล้วก็ 4 ใช่ไหม2 4 6 แล้วก็ 4 ก็ 8 แล้ว ได้8 point ละ ตกวันหนึ่งวันหนึ่งได้8 point ละ ถึงมันจะน้อยแต่ก็ดีกว่าไม่ทำนะ แล้วก็ตอนนี้ผมยังมีทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับ อันนี้คือมันจำกัด 7 วัน 7 ครั้ง ไม่ใช่ 7 วัน 7 ครั้ง คือ พอมันมาอาทิตย์หนึ่งปุ๊บ มันกดได้เลย 7 ครั้ง 7 ตานะครับ เราก็เลือกแบบสูงสุดอะสมมติว่าเรายังอยู่แค่มืออาชีพก็กดมืออาชีพไป ทีนี้เราก็เลือกทีมอันไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเล่น หรือถ้าเราจะเล่นจริงๆ ถ้าเราจะเล่นจนจบเกมก็ดีครับ มันจะได้ Star Point ที่เยอะขึ้น แต่ถ้าใครขี้เกียจเล่นวันหนึ่งแบบไม่ทันจะเล่นอ่ะ มี
วิธีครับก็คือเลือกประเทศก่อน แต่ถ้าเราจะเล่นเนี่ยเลือกประเทศดีๆหน่อยนะครับที่เล่นง่ายแบบ brazil ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะครับเยอรมันได้หมดแหละเอาดังๆอ่ะตัว top ๆนะครับผมเลือกเป็นอังกฤษก่อนเลือกเข้าไปปุ๊บมันก็ให้เลือกเล่นไป ทีนี้เราก็เนี่ยมันจะนับข้างบนละเป็น6/7ละก็คือเราใช้1สิทธิ์ไปละนะครับสมมติว่าเราเล่นวันเดียวเลย7ครั้งเนี่ยมันก็ต้องรออีก7วันนะถึงมันจะมาปลดให้อีกนะครับผมอันนี้ก็คือสมมติว่าใครมีเวลาเล่นอ่ะเล่นดีกว่าแนะนำแต่ต้องชนะด้วยนะจะได้เยอะ ถ้าเล่นจนชนะเนี่ยน่าจะได้เกือบ80 point นะครับไม่ได้เล่นจบด้วยนะก็เลยบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เห็นมีน้องๆบอกว่าประมาณ80แล้วกันแต่ผมที่ใช้แน่นอนคือกดสละสิทธิ์ครับข้างล่างเนี่ยเห็นปะกดเข้าไปเลยฮะแล้วก็กดคำว่าสละสิทธิ์ครับ กดก็ปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลเลยเราไม่ต้องเล่นแต่เราก็จะได้ไม่เยอะนะก็ได้แต้มมาเลเวลมา40 point แล้วก็โทเค็นตอนกิจกรรมพี่นะฮะ2แล้วก็ Star Pass ครับเป็น12 point อันนี้มันจะได้น้อยนะแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยใครที่ยังอยู่ rank แค่มืออาชีพให้เล่นชนะให้ถึงตำนานก่อนแล้วค่อยกดแบบพี่อย่างน้อยเนี่ยตำนานเนี่ยถ้าเรากดสละสิทธิ์เราจะได้30 point เลยนะครับแนะนำว่าให้เล่นก่อนอย่าไปกดแบบตะกี้ก่อนนะครับเสียดายฝืนเล่นไปนิดนึงพอหลังจากตำนานเสร็จปุ๊บเราก็ได้เยอะละโอเคนะแต่ถ้าเล่นให้จบทั้งตำนานเนี่ยเล่นเองให้หมดเนี่ยก็ดีกว่านะครับจะได้เยอะกว่าแค่นั้นเองถ้าเราขยันเล่นหรือว่ามีเวลาเล่นนะครับ ต่อไปครับ ก็เป็นมาที่ events ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีของผมเนี่ยยังอยู่ที่เดินทางของฮีโร่นะครับเราก็มาที่ challenge ครับ เนี่ยเราสามารถเล่นได้หมดเลยเนี่ย2 4 6 8ข้างล่างอีก4 4 4 16ได้หลายแต้มแล้วแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายอีก เยอะนะถือว่ามาเก็บเรื่อยๆอันนี้เราก็ต้องมาดูเรื่อยๆครับว่ามี events อะไรมั่งแล้วก็มีทัวร์ลีกอันนี้ก็ต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วมัน reset ทุกวันอยู่แล้วครับเล่นให้หมดเลยแล้วเราก็จะได้ star point ตามนี้เลยครับ2 4 2 4 2 4แต่ประมาณนี้ถ้าเรามี point เพิ่มอีกนิดนึงเราก็กดได้อีกครับ2ตาอีกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ฝึกประจำวันครับอันนี้แน่นอนฝึกทุกวันนะครับถ้าเรามี FIFA Point อีกเราก็กดเข้าไปอีกเราก็ได้เพิ่มอีก1ตานะครับคือแต่ถามว่าคุ้มกับการลงทุนไหมไม่คุ้มหรอกไปเติมยัดเลยนะครับโอเคแล้วก็จะมี Icon Journey ครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าสายฟรีที่ยังไม่ได้ทำนะฮะก็แนะนำให้ทำด้วยนะครับมันก็จะได้เนี่ยทุกแมตช์เลยได้ทุกแมตช์เลยนะครับทำให้หมดเลยทั้งประเทศเสร็จก็ลีกก็ทีมมันจะค่อยๆเปิดนะครับเผื่อใครเพิ่งเล่นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับหมวด challenge เนี่ยจะมาบ้างไม่มาบ้างนะถ้ามาก็พยายามเล่นนะครับอันนี้ของผมเนี่ยมันบอกว่าเปิดภายใน15ชั่วโมงนะครับพอเปิดเนี่ยก็เล่นได้นะครับมันก็จะเป็นแบบแต่ละนัดแต่ละนัดไปนะครับก็ประมาณ 5-6 นัดมั้งไม่แน่ใจนะก็ประมาณนั้นก็จะได้ star point บวกเข้าไปอีกทุกครั้งเนี่ยที่เราคิดไม่ออกว่าเราจะหา star point ยังไงเนี่ยก็คือให้เข้ามาโหมด events ถ่ายทอดสดครับก็คือ มันให้ทั้งหมดนั่นแหละ ที่เป็นแมตช์รูปกลวยกับรูปฟุตบอลนะครับ แต่ถ้าเป็นโฆษณาเนี่ยไม่ได้นะ โอเคเนาะประมาณนี้ฮะสำหรับหา Star Point นะครับมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเล่นตัวต่อตัวดวลตัวต่อตัวแล้วก็โหมดผู้จัดการครับสำหรับ VSA เนี่ยอันแรกเนี่ย VSA ดวลตัวต่อตัวเนี่ยมันจะให้ Star Point ถึง 30 ตานะครับผมถ้าชนะทุกตาเนี่ยก็จะได้ตาละ 8ไหมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะ 8 นะครับ ตาละ 8 30 ตาก็ได้เยอะอยู่นะ 200 กว่า มาที่ตัวต่อตัวก็คือ head to head นะครับ อันนี้ก็จะให้เป็น star point เหมือนกันทั้งหมด 10 ตาที่มันจะให้นะครับ ก็คือตาละ 16 มั้งถ้าชนะนะ แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะเหลือ 10 หรือ 8 นะครับ อันตัวแรกเนี่ยก็คือลองไปนับดู แต่ว่ามันจำกัด Star Point ให้ 10 นัดนะครับ ส่วน VSA 30 นัดนะครับ ส่วน Manager เนี่ยผมไม่เคยนั่งนับเหมือนกันนะ แต่ผมส่วนใหญ่ก็ปล่อยบอทอะปล่อยอัตโนมัติเนี่ยกดอัตโนมัติได้เลย แล้วเราก็มาเลือกติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดแชมเปี้ยนเขาเรียกอะไรนะสำหรับใครที่ว่างแบบปล่อยจอยได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยได้เลยครับ มันก็จะเล่นถึงจนกว่าเราจะถึง rank นี้เลยที่เรากำหนดเนี่ย ฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับ เราก็น่าจะได้หลายตาอยู่นะ Star Point นะครับ แต่ก็ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะมาก คือมันก็จะได้น้อยกว่า 2 โหมดนี้แน่นอนนะครับ 2 โหมดนี้ก็ควรเล่นให้ชนะเลย คือ head to head เน้นๆหน่อยชนะหน่อยนะครับ ถ้าใครแบบอยู่ rank สูงๆก็ถ้าอยากได้ Star Point เยอะๆเนี่ยก็คงต้องลด rank เอานะครับ ส่วน VSA ก็เหมือนกัน แต่ถามว่า VSA เนี่ยสายมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเล่นง่ายหน่อย แต่ถ้าสายระดับแบบ OVR 120 ขึ้นแล้วเนี่ยจะสู้ยากหน่อยนะครับ อันนี้เอาไปว่าดีกว่าไม่ได้อะเล่นไปเถอะก็ปล่อยบอทเล่นเลยก็ได้แพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่เอามาแบบเก็บเรื่อยๆนะ ส่วนแข่งกับเพื่อนไม่มีนะไม่ได้นะแข่งกับเพื่อนนะครับ อย่างอื่นก็ผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะ อย่างอื่นก็คือเติมแล้วล่ะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือหมดตาม quest ที่ผมแนะนำแล้วนะครับ ถ้ามีมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลย ผมจะได้แบบอ๋อโอเค อย่างน้อยคนที่เข้ามาดูเนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะมีอีกหรือเปล่าก็มาดูคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบาย